โอ้เย่ เอาเรื่องพ่วงไปครับผม AWM ฟรีฟรีฟ้าฟรีซับฟึบนะฮะได้เข้ามาแล้ว damage เพิ่มมา2อย่างไร damage 2ความเร็ว reload 1แต่ว่าลด magazine ลงไปนะครับมา พร้อม กดไลค์คอยพูดละ8เทือนะผู้ใดเข้ามากดไลค์พูดละ8เทือได้บ้างนะก่อนสิรับชมนะทุกคนเบิดเพชรกันเท่าไหร่เบิดกันเท่าไหร่นะฮะคอมเมนต์มาบอกกันได้ จดเพชรแป๊บเพชรมีเท่าไหร่วะ
ดีครับอ้ายไก่เห็นสามนิ้วเรื่องเสื้อ
ขอบคุณครับ
เอาตามที่เม้นไว้เลยเด้ออ้าย
ครับผมแมนจังไหนก็เอารถเนาะใส่ เอสใส่หยังก็เอารถเนาะดีแล้วโอ้ยขอบคุณหลายๆครับผมแมนเนาะง่ายๆง่ายๆนะเพชรผมมีอยู่ที่ 150,241 เพชรพี่น้อง เขาว่าบ่เกิน 3,000 บ่วะแม่นบ่มันล็อกดิ ของผมอาจจะประมาณ120ออกนะครับผม ซุ้มเจ้าเบิร์เท่าไหร่นะฮะหลายคนบอกว่าไม่เกิน 3,000 Is the hello front again has the from has the front again ออกรถสวย คือบ่เบิ้ลวะคือบ่เบิ้ลวะออกเบิ้ลวะ สวยเอา เอาข้างหมอ มันบ่ 3,000 แล้วเนี่ยสวยหมอ 3,000 ไปวะ พอหมอ เท่าไหร่แล้วนะ เอาเยอะๆเอาเยอะกำลังมันวะเอาข้างเลย จักเทียแล้วสู ใช่ล่ะรีไซเคิลอยู่ไหนบอกเป็นยังเขาเรียกแบบรวดเร็วอาหารหมาออก ซูมเลยครับ ได้รับสิทธิ์หมุนอีก19 ครั้งเอ้ยต้องได้แหละวะต้องมาละหมอ บอกเป็นยังเลือกแบบรวดเร็วสวยอาหารหมาออก สวย เลือกหมุนอีก บอกเป็นยังเขาต้องประหยัดน้ำเนี่ยประหยัดบ้างประหยัดบ้างอะไรบ้างเลย ประหยัดน้ำเนี่ย ประหยัดประหยัดประหยัดหมอประหยัดประหยัด สวย <laughs> เมียง่ายหน่อยเดียวกับบอกว่าปอบ ไม่เป็นไรเอ้ยกดรับก่อนหมอมันจะดูว่าเขาแบบรวยเกิดบลาเขาต้องรับของก่อน เอาน้องสวมใส่ เดี๋ยวอันเดียว ขอคนหนึ่งใจนี่ไม่ต้องขอคนหนึ่งไหลหนึ่งหัวใจนะมาอันเดียวไปเลยหาเทือออกต้องออกแล้วหมอ เฮ้ยบ่สุยเลย เนี่ย กดอันนึง กดอันนึง กดพอ บ่เป็นหยังเลือกแบบรวดเร็วอาหารหมาออกหมุนแบบรวดเร็วต้องมาแล้วหมอบ่มาว่ะเลือกรวดเร็วอาหารหมาออกอันนี้ออกสวยรวดเร็วหมุนมาสวย สวยเมียมึงเฮ้ยหนัว เลี้ยวซาด สวยเท่าอันนะสูไปแบงแน่ออกนะแบงห้วย สวยหมด ออกครับ โอ้ย อดสวาหาขวดดัก เรียบร้อยได้แล้วสูกดรับแม่งเลย เบิร์ดเท่าไหร่ เบิร์ดเท่าไหร่เจ้าว่าซุปเจ้าว่าข่อยเบิร์ดเท่าไหร่เขาบอกว่ามัน กักไว้ 3,000 เพชรเมียนบอละสู เมียนบอละ เพชรผมมีอยู่ที่ 150,241 เพชรลบ 147,316 เท่ากับ 2,925 อันนี้ผมบวกลบพวกนั้น 2,925 นะแหม่มึงเอ้ยแหม่มึง ซุ้มเจ้าได้เท่าไหร่ซุ้มเจ้าได้เท่าไหร่ข่อยสัก 2,925 2,925 นะพี่ได้นะทุกคนเอาเรื่องรวดเร็วส่งไปห้องแต่งตัว ไปห้องแต่งตัว 2,900 ครับ 2,925 ครับเอ้าหลายด้วยเนี่ย 2,925 ถือก้อนหมอเข้าไปคอลเลกชันอุ้ยถือต้องถือปืนแล้ว ใช่ละ AW สวยสไนป์ สวยละระเบิดได้ปะ ระเบิดระเบิดอันนี้อุ้ยพูดอ่ะ สวยสกินไอ้ว่าโอ้โห35 อันตึงจัดวะ สวยหมอสวย 2,925 ครับผมหมดไปครับ 2,925 เพชรนะครับผมนะ Instagram from here sound from again Instagram from here Instagram เติบหนึ่งอยู่ครับผมนะครับผม นะฮะถือว่าเติบหนึ่งนะครับ กดไล่ในเด้อสู ล้อเบิงเสียบดากพุ่นนะ damage 2แห้งนะผมว่าเอาเรื่องอยู่นะ yes